โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ เถื่อนสัตว์ซีอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้ได้กลับมาในเซิร์ฟเถื่อนสัตว์ซีก็บอกเลยว่าอย่างแรกเลยครับคือตอนนี้นะครับผมใครดูผมจากคลิปนี้นะครับผมมีของแจกแบบใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าโหดกว่าของเก่าเยอะ แล้วก็ได้กว่าของเก่าเยอะนะครับผมได้มากกว่าของเก่าเยอะเพราะว่านี่ฮะของแจกผมใหม่ก็คือนี่ครับผมรับทุกอย่างในภาพนี้ฟรีนะครับผมว่าแล้วคือใครยังไม่ตามมาก็รีบตามมานะครับเพราะว่าของอันใหม่เนี้ยโหดกว่าอันตามมาเก่าเยอะนะครับทุกคนตามนี้แถมได้กล่องอันนี้ไปด้วยนะครับ10กล่องทุกคน และอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยวันนี้ผมไม่ได้มาธรรมดาทุกคนตอนแรกผมว่าจะมาวันนี้ต้องเป็นคลิปของการรีวิวของสั่งทำใช่ไหมไว้คลิปหน้าละกัน วันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำของตามมาใหม่ละกันและอย่างหนึ่งคือวันนี้มีคนมา stream 2คนเว้ยคืออะไรนะชื่อเนี่ยโอมมาแล้วน้ำหนักเยอะนะเย็ดเคคือแบบชื่อเฟซมึงคือดักความอ้วนมึงไว้เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแชมป์ปะแชมป์ธนกิจปะคือ2คนนี้เป็นสตรีมเมอร์นะครับผมที่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่แอดมินน่าจะมีความแค้นนะฮะแบบว่าอยู่ไปล่า stream 2คนนี้ทีนี้มัน stream สงสัยน่าจะห้าวหรือทำอะไรมากับแอดมินนะครับพอแล้วคือวันนี้ผมจะไปล่ามันนะครับโดยการที่แบบว่ามีทั้งมีดทั้ง RPG ทุกคนบอกเลยว่า โดนนะคือโดนแน่ๆทุกคนและอย่างหนึ่งคือ จะบอกว่าอะไรวะไอ้นั่นนะทุกคนวันนี้ผมมีของแจกด้วยเหมือนแอดมินเขาเห็นใจ วันนี้แอดมินเลยให้กล่องบอกเลยว่ามาแจก30กล่องทุกคนเย็ดเควันนี้ผมมาแจกทั้งกล่อง30กล่องแล้วก็300ด้วยนะครับพอแล้วคือถ้าใครอยากให้ผมแจกของเยอะก็อ้อนแอดมินนะครับไม่ต้องอ้อนกูครั้งที่แล้วแอดมินให้แจกแค่เท่าไหร่วะแค่10กล่องใช่ไหมแต่ผมแจกเกินไปไงวันนี้คือแอดมินแบบว่าให้แจกไป30กล่องเลยนะครับก็บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ไปแจกของด้วยนะแต่ก่อนจะไปแจกอ่ะขอเล่นก่อนนะครับทุกคนซึ่ง ไอปืนบาซูก้าเนี่ย มันยิงใส่ตัวเองแล้วมันจะตายทุกคนเข้าใจป่ะคือถ้ายิงใส่พื้นมันจะตายผมต้องอยู่ไกลๆแล้วก็ยิงทุกคนแต่ขอเข้าเซิร์ฟไปก่อนละกันทุกคนมันอยู่เซิร์ฟไหนอะทุกคนไม่รอช้าดีกว่ามันอยู่เซิร์ฟนี้ป่ะข้างล่างป่ะนี่22คนทุกคนไปครับ ตอนแรกผมว่าผมจะเอาเซตอันนี้ใส่ 2,000 ใหม่แต่ผมไม่กล้าใส่กูกลัวโดนลูกหลงตัวเองตายทุกคนเพราะว่าถ้า RPG ตกอ่ะมันยังกู้คืนได้แต่ถ้าชุดเต็มไปกู้คืนเนี่ยตายนะบอกแล้วถึงตายนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวใส่มาเลยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าแค่ล่องหนเนี่ยมันก็ยิงเราไม่ได้แล้วไงยิงไม่เข้านะครับแต่ผมยิงมันเข้าเดี๋ยวต้องหาชื่อตัวมันก่อนตัวมันชื่อว่าอะไรเฮีย ทุกคนตัวมันชื่อว่าอะไรวะดู stream 2คนที่เพื่อนรักมันเนี่ยโอ้โหแก๊งมันชื่อเฮียอะไรบ้างไงทุกคนโอ้โห เดี๋ยวนะ หาชื่อยากเลย บอกเลยว่าพร้อมอะขั้นแรกคือพร้อมนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่แบบว่าหมดหายตัวนะฮะกูรอแล้วบอกเลยกูรอแล้วแค่แหละ RG6 RG6 ใครเป็นตัวเปิดไมค์อ่ะมันจะต้องมีคนเปิดไมค์คนหนึ่งไงไอ้ชื่อ6ชื่อ6เนี่ยใครวะแก๊งมันใหญ่ทุกคนดูแคนมันดิ R R อะไรอะ RDG แก๊ง RDG คือแคนอะไรอะเลดากอนเหรอใช่ป่ะกูเดานะนี่กูเดานะ อันนี้กูล่องหนอยู่มีแอดมินตี้มาวะไม่ใช่แอดมินนี่หว่ายศเหมือนกัน เฮ้ยล่องหนอยู่ชื่อยังโชว์นะครับ RG01 RG02 เดี๋ยวผมขอเปิดต้องเปิดเสียงไมค์ในเกมแบบไม่กูฟังไม่รู้ว่าใครเป็นใครไอ้เหี้ยดึงมาทั้งตี้เลยไม่ไหลสัตว์ยัดแม่เหี้ยเกินกูอะไอ้เหี้ย
เยินโดนกูเบิร์น
อ้าวอีเออดูกูเบิร์นโคเดตี้ โคเดตี้มึงห้าวอ่ะเดี๋ยวปล่อยก่อนไอ้เหี้ยนี่โคเดตี้มาลูกแคนกูเปิดมาได้ฟังพอดี กูเปิดฟังมาพอดีสัตว์เหี้ยเอียโดนเบิร์นเหรอไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ย มึงนี่แซ่บนะมึงนี่แซ่บนะเดี๋ยวกูเอาก่อนนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน
เอ้ยตัวเอาหมวยดิเอาตัวเอาหมวย300เอาหมวย300
ในเมื่อคือแบบว่าในเมื่อมึงแบบว่ามาแบบไม่รู้ว่ามึงชื่ออะไรบ้างกูบอกเลย กูเอาทั้งตี้แค่แหละเอาทั้งตี้ RDG แล้วก็ไอ้แบงค์บาร์ยี่เหี้ยอย่างทุกคนกูเอาหมดแค่แหละกูใส่หมดกูใส่หมดพอแล้วคือดึงมาลงน้ำหมดทุกคนพอแล้วมาลงน้ำเนี่ยมันจะมาช้านะครับ กูใส่เลยอ่ะกูใส่เลยทีละคอร์ดอ่ะเล่นกูแล้ว กูเอาอะไรแค่แหละกูแค่แหละ เอาอะไรแค่แหละ เอาแค่แหละบอกแล้วเจอกูแค่แหละ ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
ไปสอง
นี่ดึงทำเหี้ยอะไรรู้ยังอ่ะก็คือรู้หรือยังอ่ะ ก็คือรู้หรือยังอ่ะ
ยิวเอามันหนักๆ
ก็คือรู้หรือยังอ่ะ
แม่งปากดีเอามันหนักๆ
ดึงทำเหี้ยอะไรก็คือรู้หรือยังอ่ะก็คือรู้หรือยัง
ดอกเอิญดอกเอิญ
โอ้โหด่ากูยับด่ากูยับ
เยินเยิน
จบยาก บอกให้ได้จบยาก
ต้องจัดมันหนักๆแล้วจริงๆ
กูบอกให้ได้จบยากไอ้ห่า แค่แหละเดี๋ยวเจอกันทุกคนบอกเลยว่าถามว่าดึงทำไม <laughs> หมดตี้หมดตี้ ก็เลยจะกูว่า <laughs> ดูหน้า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  ชอบใจชอบใจได้
ดึงกูไปดิ
ไม่มีปัญหา ไปเดี๋ยวผมดูเอาหมดตี้นะมันมีคนขอรับอีกรอบนึงครับว่ามันมีคนนะฮะทุกคน มันมีคนว่าโชตี้ดิไอ้ห่าหมดตี้ไปแค่แหละ แค่แหละไม่พูดเยอะ เจอกันใครมันดำน้ำอยู่กูอะใครอะใครแอดมินเหรอแอดมินดำอยู่ผมแอดมินกูนึกว่าใครแอดมิน ไม่ไงผมบอกแล้ว1 2 3 4 5 6 7มึงมี7คนเจอกูอ่ะพี่แบงค์เฮียกูเคลียร์คนที่แรกกับคนหนึ่งอ่ะ มาเลยนะ2มันต้องไปไหนไกล3มันต้องไปไหนไกล4 5 6 7ไม่ต้องไปไหนไกลมึงอ่ะไม่ต้องไปไหนไกลเฮีย นี่ไอ้ที่คนสตรีมไอ้แชมป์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  นี่หมดแค่แหละหมด ไม่ต้องเพื่อเล่นไม่ต้องเล่น แค่นั้นพอ อันใครไม่รู้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ยุ่งคนอื่นนะแค่นั้นพอ โดนไปซะนี่ไอ้ชงไอ้แชมป์นี่ลูกผมแคนมึงด้วย
เพื่ออะไรวะยิว
นี่ร้องซะร้องซะร้องซะ เอาซะขอตึงๆขอตึงๆจะโดนตะปูอ่ะ
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
<laughs> กูดึงมาให้มาโดนลุมดีกว่าทุกคน
บ้า
เฮ้ยลุมตบมันดิลุมตบมันดิ ลุมตบมันดิลุมตบมันดิลุมตบมันดิ
งานแม่งยามให้กูเลย
กูบอกเลยเย็นไม่รอดเย็น
เย็นไม่รอดไอ้เคสไหนพูดไอ้02ไอ้0206ใช่ไหม0206มึงบอกเย็นไม่รอดใช่ไหมมึงไม่รอดก่อนแค่แหละ
มึงเยอะมากอะยิวมึงวัด2,000อย่างกูเลยเปล่า
อันนี้ไอ้แชมป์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 นี่ไงไอ้แชมป์ไอ้แชมป์
บอกพี่ก๊อตขับ
นี่ไงไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ ไอ้เฮียนี่ก็ขับไปเดียวเลยเพื่อนตายขับมึงขับไปเดียวเลยมึงดูไอ้แชมป์มันตายเหมือนไหมเนี่ยมึงไอ้แชมป์มันตายไหมเนี่ย
ยิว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 
นี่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 ตายซะตายซะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้เฮียพอก่อนนี่ไงไอ้เฮียนี่ขำ อ๋อนี่คือ02ไม่ใช่ดีกว่าไอ้เฮียนี่ชื่ออะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แต่ไอ้แชมป์น่าจะ02ไอ้แชมป์น่าจะ02นะไอ้แชมป์ธนกิจส่วนไอ้โอมไอ้โอมมึงชื่ออะไร กูรู้ชื่อมึงแล้ว ไอ้เฮียนี่เพื่อนตายนั่งขำมึงนี่เฮียจริงๆนะเพื่อนตายเสือกไม่ช่วยเสือกนั่งขำฮะเอาไอ้คนนึงห้าวไอ้คนนี้ก็ห้าวอ้าวหลุดเลยกูไอ้เหี้ยหมดเขตเสลดเป็ดเจ็ดแม่ทุกคนเดี๋ยวเข้าใหม่ไปนึงหลุดเองทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ยกูยังชอบมึงเลยว่ะไอ้เหี้ยมึงหัวแคนเหรอวะเพราะชื่อมันไม่เหมือนคนอื่นเขาไอ้คนเนี้ยไอ้โอมเนี่ยกูว่าไอ้โอมหัวแคนปะ ดูชื่อดิดูชื่อดิดูชื่อดิ นี่คือแบบคือไอ้เหี้ย ลูกแคนมึงตายมึงนั่งหัวเราะไอ้ชงไอ้แชมป์แตกมึงนั่งหัวเราะไอ้สัตว์มึงต้องโดนไอ้โอมแต่คนที่ผมรู้ชื่อไอ้โอมแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงชิวเกินมึงโดนตัวไหนมาเนี่ยกูถามจริงเพื่อนโดนยิงตายมึงนั่งขำมึงนั่งหัวเราะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุยไม่กดเป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาไอ้สองคนนี้ก่อนแล้วก็จะมีคนหนึ่งไอ้01ป่ะไอ้ที่ปากแซ่บๆอ่ะเออที่มันบอกเออโดน burn อ่ะตอนกูมาพอดีอ่ะเออเข้าใจป่ะคือมาพอดีอ่ะเหี้ย เจอกันขนาดเจอกันเจอกันหน่อยฮะกันหน่อย ไอ้06ป่ะถ้าเป็นไอ้06 06 02แล้วก็ไอ้ชื่อยาวชาแมนคิงชาแมนคิงไอ้นี่หัวแคนที่นี่หัวแคนเจอหน่อยพวกมึงอ่ะไอ้แชมป์เลยแชมป์คนแรกมึงแชมป์รับศพอ่ะต่อไปมึงไอโอมไอโอม ไอโอมมันตายตกบ้านอ่ะ ไอ้นี่ตัวปากแซบโอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นลุกหลงลุกหลงมันตายปล่อยมันตายเองปล่อยมันตายเองปล่อยมันตายเองธรรมชาติทุกคน
ไอ้เอิญมึงโดนกูเซิร์นไอ้เหี้ย
สวยครับสวยครับ
นี่ตายซะ
เอิญมึงยิงกูให้ตายดิเอิญอีสัตว์อีกะรี
ไม่ตายหรอก กูไม่ตายหรอก
นี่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 ไอ้คิดกระดังขำมึงโดนของดีมาแน่นอนเลยกูถามจริงเฮ้ยหัวแคนมึงนี่แบบโดนยามาปะเนี่ยกัญชาปะเนี่ยไอ้เชี่ยนั่งยิ้มไม่พักเลย
อีเอิญไปหา
ไอ้แชมป์นี่ยังพอเข้าใจยังบ่นยังด่าแต่ไอ้เชี่ยนี่นั่งขำไอ้สัตว์เฮ้ยมึงสงสารลูกแคนมึงบ้างปะเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยโอมตายหรือตกบ้านเฮ้ยเว้ยเอ้ยดึงมาหน่อยใครวะใครอยากโดนดึงวะได้ดิ ใครวะอยากโดนดึงวะไอ้เหี้ยดึงมาเดี๋ยวดึงมาให้ไม่อยากโดนดึงวะ เอามาจัดมาดิ ไอ้06ไอ้06ป่ะไอ้ปากแซ่บที่06ป่ะกูลองเปิดเสียงฟังดิ ลอง
เนี่ยพวกกูอยู่เนี่ยกูอยากโดนเนี่ย
ไอ้แชมป์06 อันนี้ไม่ใช่ปากดีแต่ก็คือแค่เดียวกันอ่ะก็คือต้องโดนอ่ะ ก็คือต้องโดนนะเออนะ01เหลือแบงค์มาที่อ๋อกูเจอมึงแล้วมึงนี่เอง มึงนี่เองมึงนี่เองมึงนี่เองกูนึกว่าใคร มึงนี่เองกูนึกว่าใครเฮีย01ไอตัวปากแซ่บๆไอแซ่บมากๆไอที่แซ่บที่มันคือมันพูดถึงไอเออโดนเบิร์นนี่คือไอ01ไอ01แล้วก็ไอนี่ก็คือไอชื่อยาหัวแคนส่วนไอแชมป์ก็02นะครับเจอกันนั่นแหละสไปเดอร์แมนมึงไอแชมป์เฮ้ย ไอแชมป์สไปเดอร์แมนแล้วกูฆ่าเอ้ยไม่ใช่ไอแชมป์ตัวนี้เออถูกแล้วถูกแล้วไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วเนี่ยคือมึงตั้งชื่อเหมือนกันเกินไอ้เหี้ยแต่ก็ถือว่าดีมันดูเท่ดีนี่ไงนี่ไงนี่ไงทีละคนแล้วทีละคนนะครับ จะได้ฟังมันร้องทีละคนทุกคน อยู่ลานรูเหี้ยกูเป็นผู้ชายให้กูไม่ใช่เกย์อีดอก
ไอ้ยิว
นี่
ไอ้มึงส่งเพิ่ม
นี่นี่นี่มึงต้องอย่างนี้แต่ไอ้เชี่ยเนี่ยโดนฆ่าแล้วลูกแคนโดนฆ่ามึงโดนฆ่ามึงก็นั่งขำคือกูถามจริงไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกสั่งเพลง
นี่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 เอาคนนึงเอาที่ด้วย
พี่ยิวไอ้จอกไอ้สถุนไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้สถุน
นี่ด้วยนี่ด้วยคิดที่คอนคิว
มึงต้องการอะไรจากกูวะ
ยิงมันแตกเดี๋ยวผมเก็บ2,000เอง
ฮะ มึงหายิว
ไอโอมมึงก็นั่งขำไม่พักเลยโอมไม่ใช่โอมกูถามจริงมึงโดนตัวไหนมาบะโอมเออ
แม่งดึงกูไปฟันตายสัตว์
ยิวอยากโดนยิงว่ะยิวกูอยากโดนยิง
ใครโดนยิงวะใครโดนยิงวะไอ้06เหรอ06เหรอมึงห้าวเหรอ06ไม่ได้ไม่ต้องยิงหรอกมึงฟันพอโดนยิงเลยแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมลมแคนไปรอบนึงนะฮะลมแก๊งไปรอบนึง งงงงงงงรอคิดที่คอนก่อน กูคิดว่าใส่ตึกว่ะนี่ไงแตกแตกแตกจึ๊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 ก เดี๋ยวผมว่าผมจะทำการล้างเผ่าพันธุ์มาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาน้ำลึกๆที่ไหนลึกๆบ้างวะ อันนี้มันก็ลึกได้แค่นี้ทุกคนมันทำมันไม่ลึกอ่ะ ตรงนี้ลึกสุดตรงนี้ลึกสุดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมดึงมายกตี้เลยทุกคนมา7 คนรอบนี้มึงไม่รอดเท่าไหร่บอก7 คนอ่ะมึงโดนเซิร์งมาอยู่ที่ความไวกูแล้วในการดึง มึงจะเอา2,000กว่าเมื่อกี้ได้ยินผมแผนนะมึงจะเอา2,000กว่าไอ้บงไอ้แบงค์มาให้หมดมา ให้หมดไอ้เหี้ยตัวแซ่บๆมาให้หมดหัวแคนมึงด้วยอย่าให้ดึงกูดึงแอดมินได้ไหมล่ะแอดมินอ่ะเอาแอดมินได้ไหมล่ะไอ้สัตว์คาดมินด้วยกันไหมล่ะไอ้เหี้ยโหดเกินไอ้เหี้ยกูน่ะ02 02ไอ้เหี้ยนี่หายไปได้ไอ้เหี้ยแชมป์ไอ้แชมป์ก๋วยเตี๋ยวนะไอ้สัตว์ เฮ้ยดึงไม่ได้เพราะคุยเฮ้ยมึงจะมีพีไปแล้วไอ้สัตว์ ไปไหนมึงไปไหนมึงเออดีนี่มึงเจอเขารับริมสระนี่มึงเจอริมสระฮะเจอริมสระซะ นี่ในรก นี่ในรกริมสระซะมึงคนนึงมึงอีกคนนึงไอโอมไอโอมตะลุตกบ้านนี่นี่จึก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 กูฆ่าทีละคนกูไม่ฆ่ามั่วนะครับบอกเลยกูไม่ฆ่ามั่วหมดยังวะเออมึงเอาแคมมาให้เอาให้หลับจำอ่ะคือเอาให้หลับจำ หมดยังวะเฮ้ยมึงปล่อยไว้ทำไมไอ้ที่เนี่ยเออดูซะดูซะเอาให้หลับจำไอ้นี่ก็ขำอย่างเดียวเลยมึงนี่ เนี่ยทุกคนก็อยากดูมัน stream ก็ชื่อเฟซมันก็ไอแชมป์ธนกิจกะไอโอมไอโอมนี่คือไม่เป็นเฮียอะไรคืออยู่กับมันแล้วจะยิ้มทั้งวันอ่ะมีกันและกันคือแบบไอเฮียมึงขับไม่พักเลยคือจริงๆนะลูก clan มึงแตกเฮ้ยลูก clan มึงแตกลูก clan มึงไม่ได้ฆ่ากูได้เข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมไอ้ที่นี่ปากแซบไอเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยไอเด็กน้อยปากดีนะเจอกูเลยนะไอเฮียดีนะมึงปากแซบบ่ไอเฮียนะนี่ตายบ่ตายซะบ่ตายซะบ่ ตายซะบ่อีดอก มา ไอ้เฮียแชมป์แชมป์จัดของแชมป์แชมป์จัดของแชมป์แชมป์ไม่ต้องจัดแชมป์แชมป์กูเสิร์ฟให้มึงเลยแชมป์เอ้ย ไอ้หนุ่มไม่ต้องจัดไม่ต้องจัดตายแค่แหละมาแจกของพอแล้วทุกคนผมว่าพอดีกว่าแจกของดีกว่า พอแล้วสงสารสงสารว่ะสงสารว่ะสงสารว่ะ สงสารว่ะ สงสารว่ะ ไอ้แชมป์ ตายไม่พัก ไอโอมไอโอมก็เสพ หัวเราะทั้ง stream ไอสัตว์หัวเราะทั้ง stream ไอ้เหี้ย คุยเอ้ย <laughs> คุยเอ้ย แม่ง มาแจกของแจกของแจกกล่องแจกกล่องไอ้เหี้ยคุยคือขับทั้ง stream มาไอ้เหี้ยอะ อย่าไปเลือกค่าดูแชมป์ดูแชมป์ดิ
กวนจนอ้วกออกมาเป็นลาบแล้วเนี่ย
ลาบพ่อมึงอ่ะ
ผมขอไอ้01แล้วผมหมั่นไส้01อ่ะรอฟังไอ้01มันร้องนะทุกคนเราจะฟังไอ้เรา ชอบไป01ไอ้แชมป์แล้วมันแตกอ่ะทุกคน
ไอ้เหี้ยโอมก็เสพหัวเราะทั้ง stream ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไอ้01ไอ้01หมั่นไส้เนี่ยไอ้แชมป์เนี่ยเอาสองเนี่ยหมั่นไส้เนี่ยไอ้แชมป์อ่ะ
คนที่ชื่อโอมอะครับเนื้อก่อนมา stream นะครับ
<laughs> ตอนนี้มันกดซิมกูเชื่อ
ขอจัดมาสองไอ้เหี้ยยิวอีสัตว์
ไอ้สัตว์ตีมึงปากแทบ นี่
เฮ้ยแล้วใครแม่งด่าพ่อกูเดี๋ยวกูเคกแม่งหรอก
<laughs> ดูมันก็ยังหัวเราะไปพักไอ้โอมหัวแคน
ไอ้จอ
ไอ้เหี้ยลูกแคนแตกนั่งหัวเราะ แจกกล่องแจกกล่อง แจกกล่องแจกกล่องแจกกล่อง
กลัวโกโจกำลังไปแล้ว
แจก300
มึงบ้าไอ้ยิวมึงข้าง
แจก
ไอ้ยิวฟังมึงบ้าหรือมึงข้างหรือมึงอะไร
แจก 300เซฟทำตัวกระหล่ำจากตัวกระหล่ำแจกกล่อง
โกโจมา
แจก300ได้เซฟ
ไหนวะคนไหนชื่อยิวครับ
ทำตรงชื่อยิวแต่เล่นกากแบบนี้ก็ไม่เอานะ
ให้ปากแซบไปเฮีย
เอาเจดีเอาเจดีเอาเจดี เอาเจดีเอาเจดี
กูดึง
ทหารเท่าปลาซิววันนี้ก็ไม่เอานะไอ้เหี้ย
กูดึงมาทุกคนจะเป็นแก๊งมันนะให้แก๊งมันวิ่งมาช้าๆนะครับแก๊งมันจะไม่ได้ของนะครับ
ชื่อยิวแต่หามเท่าปลาซิววันนี้ก็ไม่เอานะ
ไอ้ยิวเอ้ยไอ้โง่ไอ้สวายสะดุดไอ้โง่ไอ้สะดุดไอ้โง่
ลูกอีเอิญ
ลูกเอิญลูกเอิญเหี้ยเอิญแฟนกูไอ้สัตว์
ลูกอีเอิญ
เหี้ยดิเอิญ มึงจะกูเล่นกันแหละเจอกูใส่
โดนกูเบิร์นลูกอีเอิญ
กูว่ามึงต้องตายก่อนที่กูแจกของอ่ะ
ดีแค่เล่น
คนดีๆเขาไม่ทำอย่างนี้ก็หรอกไอ้ยิวมึงอะบ้า
น่า เดี๋ยวมึงเตรียมตายแชมป์ไอ้เหี้ย
ลูกเอิญโดนกูเบิร์น
มากูแจกกล่องเลยละกันทุกคน
หนึ่งหนึ่งกับกูได้แล้วยิวกูบอกให้
ทำอย่างเงี้ยเมียทิ้งนะบอกเลย
แต่พวกกูอยู่สามคนเนี่ยพวกกูอยากตาย
มา เจอไหนวะเจอไหนวะ
เดี๋ยวโดนดับบึ้มเดียวตายสี่
บุรีตายสี่เดี๋ยวรู้สึกแค่แหละเดี๋ยวรู้สึก
ยืนอยู่เนี่ยสามคนเนี่ย
เฮ้ยแจกกล่องแจกกล่องแจกกล่องเอาดีเอาดีเอาดี
ผมรู้สึก300ก่อนวิ่งกลับเดี๋ยวกู
รอก่อนไอ้เหี้ยยิว
กูจะฆ่าให้ทุกคนในปากแซ่บเลยไอ้แชมป์
ไอ้ยิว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 มึงอย่ารีบ
300จะตามมา
ไอ้ยิวแจก2,000
2,000ก็เฮียแล้วไอ้เฮีย2,000มีปิดเซิร์ฟอะไอ้เฮีย
เขาแจกตรงไหนอะ
แจกตรงไหนอะสะพานหรือว่ายังไง
แล้วจริงๆไม่งั้นก็เป็นระเบิดก็ได้
อ้าวนายเทเราทำไมอ่ะ
ไปนะไปนะ กดค้างก่อน มา300 300 300เฮ้ยมึงก็รีบเฮ้ย
ไอ้ยิวแม่งช้าไอ้สัตว์เดี๋ยว
ของ
ไอ้เหี้ยยิวไอ้ควายมึงทิ้งมีด
เดี๋ยวกูทิ้งกล่องก่อนทีละกล่องเดี๋ยวไอ้แชมป์
สั่งทำกูมึงทิ้งมาดิ
เดี๋ยวไอ้แชมป์มึงแตกไอ้แชมป์แล้วก็ไอ้เหี้ยน่ะไอ้ปากแซ่บอะตายแค่แหละ
มาเลยไอ้เหี้ยจน
มาเลย ไอ้โง่
เฮ้ยแล้วใครแม่งเทรดกูเนี่ยเฮ้ย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน15ก่อนแล้วกูไปค่ายให้แชมป์ก่อน
ไอ้เหี้ย
ตลกเหรอ
ไปนะไปนะไปนะ กูค่ายได้ก่อนกูค่ายได้ก่อน
ตัวไปแล้ว
เติมยิวยิวกล่องเติมยิว
ไปไป
กล่องเติม
ไปดึงดิไปดึงแอดมินดิขอค่าย
ขอรับจากงานหายไปแล้ว
แจกกล่องเติมยิว
ขอค่ายให้ได้ก่อนขอค่ายได้ก่อน
เติมไอ้โง่
กล่องเติมกูไม่มีเฮียเดี๋ยวนะ
จากงานหายไปแล้ว
ไอ้ศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่ง
ยิวยิวอย่ายิวกูขอโทษยิว
ไอ้ยิวไอ้โง่
นี่ตายซะ
อย่าดึงกู
ตายซะ
ยิว
ตายซะตายซะ
ไอ้เหี้ยไอ้โง่
กูไม่เจอหรอกไอ้โง่กูไม่เจอ
กล่องเติมผมไม่มีมีแค่3กล่องคนมีแค่300อ่ะ
ไม่เจอหรอก
จะ300
ไอ้ เหี้ยไอ้สัตว์
กล่องเติมผมไม่มีแอดมินไม่ได้ผมไว้อ่ะไอ้เหี้ย
พี่ก๊อต
มีดีแค่
ใครพิมพ์เหี้ยอะไรวะใครพิมพ์เหี้ยอะไรวะ
อ่ะ300 300 300เอา300ไป300 300อ่ะ300
เชื่อแว่นไม่เลิก
300คือกล่องเติมผมไม่มีนะผมคิดว่านี่กล่องเติมนี่หว่าดูไปกล่องฟาร์ม
โง่ยิวหากูไม่เจอหรอกกูแอบอย่างมิด
แอบอย่างมิดแอบอย่างมิดแอบอย่างมิดได้ดิแอบอย่างมิด
จะยิงกูทำไมเฮ้ย
ใครบอกแอบอย่างมิดนะไอ้แอบอย่างมิดไอ้ที่แชมป์ไม่ใช่แชมป์แชมป์ก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว แอบอย่างมิด นี่แอบอย่างมิดแอบอย่างมิดไอ้เหี้ยจึ๊กจึ๊ก
แล้วไหนกล้องอ่ะไหนกล้องอ่ะไอ้ยิวไอ้โง่มึงนี่มันหลอกคนดูจริง
กูแจกเอาเมื่อกี้กูกล่องไว้ละไอ้สัตว์แต่กูไม่มีกล่องเติมไอ้เหี้ยแต่กูแจก300ไปแล้วนะคน เอา300เซตหนึ่งทุกคน300เซตหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยยิว ไอ้เหี้ยยิวไอ้เหี้ยยิว ไอ้เหี้ยยิวไอ้โง่ไอ้ควาย
ใครมันขำคอแตกแขกปากไว้เหี้ย เดี๋ยวแจกของแจกของก่อนทุกคนคือกูไม่มีกล่องอ่ะ แอดไม่ได้ให้กล่องกูไว้อ่ะไอ้เหี้ยดูดิไม่ให้กล่องนะ
ๆยิวไอ้เหี้ยกูขอได้จะต่อยกล้องแล้วเนี่ย
300 300อีกเซตหนึ่ง
โอ้
ไอ้ยิวกูอยากตายไอ้ยิวกูอยากตายว่ะดึงกูทีดิ
ผมแจก300นะเพราะว่า300เซตเลยกันเพราะว่ากล่องไม่มีนะ
ยิวกูอยากตายอ่ะดับไปถึงแล้วฟันปุ๊บกูตายเลยอ่ะฟันทีเดียวกูตายเลยอ่ะ
กล่อง300ผมไม่มีนะบอกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ยิว
เอาไปเลย300อ่ะ
เอาแล้วใครด่าไม่เลิกเลยวะ
รอดู
ไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยนั่นน่ะ แม่ก็ด่า พ่อแม่
ลูกอีเอิญ
เธอด่าว่าแม่กูดูเกมแค่แหละ
เดี๋ยวนะไอ้ที่ตัวละคร
หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ายิวเลย
มึงเลิกเปิดล่องหนแล้วมากูมายิวเหี้ยกูแคนกูหลบหรอก
แต่กล่องเติมนะ
แจกของเติมนี่แจกอยู่เนี่ยแจกอยู่เนี่ย แอดกันไม่ให้นี่กูแอดไม่ให้กล่องกูอ่ะกูเลยแจก300 2กันเลย
พี่ก๊อต
ยิวแต่แม่เป็นตะ
แจก150ต่อแล้วนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไม่มีกล่องแจกไงขอไป150แล้ว150
ไอ้ปูนไว้
150แทน
ไอ้ขับว่าดูกู
อ่ะขอแอดมินผมขอสั่งไป3เซตพออ่ะเพราะว่าไม่มีกล่องไงขอไป300 3กล่อง กล่องไม่มีไอ้แค่กล่องมันหมดอ่ะ เว้ยกล่องมันหมดอ่ะ
300มึงแจกกล่องดิฮัลโหล
กล่องไม่มีเดี๋ยวกูทุบเดี๋ยวกูทุบ
เดี๋ยวกูมีดที่มึงถืออยู่ก็ได้ไอ้โง่
เดี๋ยวกูฆ่าก่อนเดี๋ยวกูตบแม่งเลยพวกนี้ขอก่อนไปทุกคนขอก่อนไป
แจกไม่เหี้ยมึงแจกอะไรของมึง
ไปทุกคนกูใส่แล้วกันเดี๋ยวถ้าใครบอกกูไม่แจกกล่องนะกูแจกกล่องไม่ไรเฮ้ยกูมีกล่องเติมในคลังกูมึงเห็นกูมีกล่องไม่ไรสัตว์เดี๋ยวกูใส่ก่อนไอ้แก๊งก่อนไปก่อนไปก่อน อำลาก่อนจากมันไปทุกคนไอ้เหี้ย ไม่ได้หรอกคือความคิดถึงมันอยู่ไม่ได้ไม่นานหรอกต้องทำความรู้จักกันไปเยอะไอ้เหี้ยหมดตี้แค่นั้นแหละใครอยู่ตี้มึงตายหมดแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเจอกันหน่อยวะเออสักหน่อยนึงอ่ะมึงแบบมา ไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเยอะตายหมดแค่แหละตายหมด ไม่ต้องเยอะแค่แหละ ไปไหนโอม อ้าวไอ้เหี้ยโดนเองตายกูสบายกูไรเหี้ย กูพีตก ไอ้เหี้ยโดนเองตาย ไอ้ตัด <laughs> กูไปแล้วเพราะว่าแอดมินน่าจะเอาคืนทุกคนกูตายซะเนอะ <laughs> เวรกรรมมันมีจริงตายปิดท้ายแต่ไม่ต้องกลัวครับที่บอกไปว่าเดี๋ยวที่ผมไม่ใส่2,000มาเพราะว่าแต่แค่มีดกับพีจีอ่ะเดี๋ยวแอดก็ได้คืนกูออกละถ้ากูไม่ออกเนี่ยมันด่ากูโง่เต็มเจอกูดีไอ้เหี้ยกูออกแล้วไปแล้วทุกคนเลยก็นะลิงก์กลุ่มก็ตามนี้ทุกคนเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ คือแอดมินน่าจะอยู่ด้วยแหละยังไงก็อย่างที่บอกไปผมไม่ใส่2,000เอาไว้ผม save ตัวเองไว้เพราะว่าถ้า2,000แตกเนี่ยมันเอาคืนหาตามของยากนะครับเพราะว่านั่นแหละมันเป็นของที่มีเติมไงแต่ RPG กับมีดแล้วก็ bomb อ่ะมันหาไม่ได้ทุกคนไอ้เหี้ยคุยก็เดี๋ยวฝากให้ไปดูคืนแล้วกันนะครับทุกคนยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอจากวันนี้ศึกโง่ตายปิดคลิปไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ยิงเขาซะหน่อยลูกกระสุนศึกย้อยแม่เย็ดนะครับก็อย่างที่บอกไปกูอยากจะแกะกล่องแต่ในไอดีกูไม่มีกล่องอีสัตว์ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะเชิญให้แล้วกันเอากล่องทีเดียวสัก50กล่องเลยแล้วกัน50-60กล่องโอเคป่ะไอ้เหี้ยเว้ยแต่กูสะใจแบบปากแซ่บๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ชงไอ้แชมป์อ่ะแชมป์ก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเจอกูหน่อยแค่แหละไอ้เหี้ยไอ้โอมนี่ก็ไม่ทำเหี้ยขำทั้งวันลูกแขนแตกก็ขำทั้งวันเลยโอมไอ้เหี้ยตาลือตกบ้านเย็ดแม่ทุกคนยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากวันนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ